อนกลางคืนไม่ได้ไปดูครับผม ก็เลยไม่ได้ ตัวสดเขา ปลาช่อน เขาตายแล้วครับผม ได้ใหม่ก็ต้มครับผม ครับสวัสดีครับผม อริยะชาแนลวันนี้ ตื่นแต่เช้าครับ เพราะว่าจะไปดูตะข่ายที่วางไว้เมื่อวานนี้ครับ ไปวางไว้ตอนเย็นๆเมื่อวานนี้ครับผม วันนี้จะ ลงไปดู ตะข่ายครับว่าจะ ได้ปลาหรือไม่ได้ครับก็ลองไปลุ้น ไปติดตามชมไปด้วยกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับผม ว่าจะมี ปลาชนิดไหนบ้างครับที่ติดตะข่ายครับผม ไปชมกันเลยครับผม อากาศตอนเช้าๆนี่ก็ เย็นสบายดีครับผม มีหมอก นิดๆครับวันนี้อากาศท้องฟ้าแจ่มใสครับผม <coughs> มีหมอกปนนิดๆครับผม จับบนยอดหญ้าครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับหมอก ก็มีหมอกครับผม เปียกนะครับนี่ <coughs> อาบ ดงหญ้าดง เปียกนะครับ เสื้อผ้านี่เปียกได้นะครับ หมอกแรงพอสมควรครับผม ไปดูกันครับผม ไปชมกัน โอ้ คันแทนาเล็กครับผม คันนาเล็กครับ นี่ครับผม ตะข่ายที่วางไว้ครับ เดี๋ยวยกดูก่อนครับ ว่าจะมีหรือเปล่าครับ ยก sample ดูหน่อยครับผม โอ้ยลื่นครับลื่น ยกดูหน่อยครับ โอ้ มีปูครับผม ปลาขาวครับ ปลาขาวอยู่ ตัวหนึ่งปลาขาวนาครับผม ปูเยอะมากครับ โอ้ไปแล้ว ปูครับ ปูเยอะมากครับผม ปูครับผมปูเยอะ เดี๋ยวผม นี่นะ ครับผม มีแต่ปูครับผม ปูจะเยอะมากครับ ปลาก็ประมาณ 4-5 ตัวครับปลาช่อนปลา หมอครับผม ปลาช่อนปลาหมอ ครับ สรุปแล้ว ได้ 4-5 ตัวครับผม ได้ครับไม่ได้ จะว่าไม่ได้ก็ไม่ใช่ครับได้แต่ไม่เยอะครับผม ก็ได้ปลา 4-5 ตัวครับ ปลาช่อนปลาหมอนะครับ เดินทางกลับครับผม ไปปลดปลาครับผมปลดปลาปลดปูครับ ปลดปลานี่ไม่เท่าไหร่ครับปลดปูนี่จะยากมากครับผม ทำให้ ข่ายขาดครับผมถ้าข่ายขาด ดางขาดครับผม ปูเนี่ยติดปูนี่ ครั้งสองครั้งนี่ดางใหม่ๆนี่ก็ พังครับผม พังได้ครับซื้อมาใหม่ก็พังครับ โอ้ย กว่าจะถึงครับ ถึงแล้วครับผมถึงแล้ว มีแต่ปู ปลานิดหน่อย ปลาครับผม มีปลาช่อนปลา ครับผม ปูนาเยอะมากครับผม
อันเดียว
มีแต่ปูครับ ด่างพังหมดเลยครับผม ต้องเอาปูออกก่อนครับผม
ปลานั่น ตัวเดียวนะ
ปูนี่ต้องเอาขาออกก่อนครับ ไม่งั้นออกไม่ได้ครับผม ขาเขาออกให้หมดก่อนครับ ติดเมื่อเช้านี้ครับผม ขางมา ปลาช่อนครับนี่ ปลาช่อนไม่มีเงื่อง แต่ก็ติดตะข่ายครับผม ปลาหมอ ยังไม่เห็นปลาหมอคางดำครับผม ปลาช่อน ที่ ตัวที่สี่ครับปลาช่อนที่สี่นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับ มีปูนา มีปลาช่อนครับผม ซักให้กลิ่นคาวปลาเขาออกครับผม ตากให้แห้งแล้วก็มา <coughs> ทำการ เก็บเศษไม้เศษหญ้าออกอีกครั้งหนึ่งครับผม แล้วก็นำไป ใส่ต่อครับ ครับผม ทำเป็นปลาแดดเดียวครับผม เพราะว่าเขามีกลิ่นแล้วครับ ตัวที่เขาติดหัวค่ำก็ เริ่มเน่าครับผม ตอนกลางคืนไม่ได้ไปดูครับผม ก็เลยไม่ได้ ตัวสดเขา เอาไปปิ้งครับผม ทาเกลือไว้ก่อนครับทาเกลือไว้ก่อน ไปทอดตอนเย็นๆครับผม ทอดหรือปิ้ง ให้หอมๆครับผม ว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ ทำ อาหารเช้าก็เรียบร้อยแล้วครับแม่บ้านเขา ทำเมนูปลาครับ แกงปลาใส่สายบัวครับ กาแฟกันครับก็ปลาที่ กว่าจะเสร็จครับผม ปลดยากครับปลดปูนาปลดยากครับผม ชาแนลไว้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
แปลครับผม
สวัสดีครับผม